สวัสดีครับ ผมครูพิพัฒน์เจ้าเจริญนะครับ วันนี้จะขอนำเสนอในเรื่องของลักษณะของวงจรไฟฟ้านะครับ ลักษณะของวงจรไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการต่อวงจรไฟฟ้านั่นเอง นะครับ ก็จะมีการต่อด้วยกันทั้งหมดก็ 3 ลักษณะด้วยกัน นะครับ ก็คือลักษณะแรกก็คือเป็นลักษณะของวงจรเปิดนะครับหรือที่เราเรียกว่า open circuit นะครับลักษณะที่ 2 ก็คือเป็นลักษณะของวงจรปิด นะครับ ก็คือเรียกว่าลักษณะเป็น closed circuit นั่นเอง นะครับส่วนลักษณะที่ 3 ก็คือจะเป็นลักษณะ ของวงจรลัดนะครับ หรือลัดวงจร หรือเรียกว่า short circuit นะครับตัวนี้นะครับ หรือถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปจะเรียกว่าไฟช้อตนั่นเองนะครับ ในลักษณะวงจรที่3เนี่ย นะครับ ก็คือเราจะไม่ อยากให้เกิด เพราะเกิดแล้วบางทีมันก็จะเกิดความเสียหายขึ้นมานั่นเองนะครับ ให้ ในระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ตรงนี้ทีนี้มาดูลักษณะของวงจรแรกก่อนนะครับ ลักษณะของวงจรไฟฟ้าวงจรแรกคือจะเป็นลักษณะ ของวงจรเปิดนะครับ ลักษณะวงจรเปิดเรียกว่า open circuit นั่นเอง นะครับยังไงเอ่ยนะครับ ลักษณะนี้คือจะเป็นลักษณะที่ว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ย นะครับจะไม่สามารถที่จะไหลออกจากแหล่งจ่าย นะครับ แล้วก็ ไหลกลับเข้าสู่แหล่งจ่ายได้นะครับอย่างเช่น วงจรนี้ที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ลักษณะนี้เรียกว่าเป็นวงจร เรียกว่าเป็นลักษณะของวงจรเปิดก็ได้ก็คือ กระแสไฟที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายตรงนี้ปุ๊บนะครับ ตรงนี้ จะไม่สามารถไหลเข้าไปยังหลอดไฟได้ นะครับ และจากกระแสไฟ นะครับ ตรงนี้ที่จากหลอดไฟนี้ก็จะไม่สามารถไหลเข้าไปยังแหล่งจ่ายได้ เพราะว่าไม่มีตัวนำไฟฟ้าตัวนี้ต่ออยู่นั่นเอง นะครับลักษณะนี้ หรือว่าลักษณะการต่อวงจรนี้คือลักษณะเรียกว่าเป็นลักษณะของวงจรเปิดนั่นเองนะครับเรียกว่า open circuit นะครับ ส่วนลักษณะ ของวงจรไฟฟ้าแบบที่ 2 ก็คือจะเป็นลักษณะของวงจรปิดนะครับ ลักษณะวงจรปิดเป็นไงวงจรปิดก็คือว่าเป็นลักษณะที่ว่า นะครับ กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจาก แหล่งจ่าย นะครับ ไหล เข้าไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ไหลออกจาก อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยกลับเข้าสู่แหล่งจ่ายได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โดยการลากสายตัวนำเข้าไป นะครับ มาต่อเข้ากับอุปกรณ์ไฟฟ้า จากอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่าย นะครับตรงนี้ ถ้าเกิดเราไล่วงจรดูนะครับ กระแสไฟไหลออกจากแหล่งจ่าย นะครับกับ เข้ามาไหลเข้ามาที่หลอดไฟ ออกจากหลอดไฟ ก็ไหลกลับเข้าสู่แหล่งจ่าย ก็เกิดการครบวงจรขึ้นมาทันที พอครบวงจรก็คือ นะครับผลก็คือมีกระแสไฟฟ้าไหล นะครับไหลออกจากแหล่งจ่ายผ่านเข้าหลอดไฟออกจากหลอดไฟก็กลับเข้าสู่แหล่งจ่ายทันทีถ้าเกิดเราลองจำลองการทำงานดูลอง simulation ดู นะครับว่ามีผลก็คือหลอดไฟก็สามารถติดสว่างได้นั่นเองนะครับหลอดไฟสามารถทำงานได้ นะครับถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับวงจรเมื่อกี้ก็คือลักษณะที่เป็นแบบวงจรเปิดนะครับผมจะลองลบเส้น นะครับสายไฟหรือว่าตัวนำตัวนี้ไปนั่นเอง นะครับผลจะเป็นยังไง นะครับลองดูนะครับตรงนี้ ลอง simulate ดูครับ เป็นไงครับ วงจรไฟฟ้าก็ จะไม่ทำงานเลยสังเกตได้จากหลอดไฟตรงนี้หลอดไฟก็จะไม่สามารถที่จะติดสว่างได้นั่นเอง นะครับตรงนี้ ทีนี้นะครับ ลักษณะของวงจรแบบสุดท้ายก็คือเป็นลักษณะของวงจรลัดนั่นเองนะครับหรือเรียกว่าเกิดการลัดวงจรนะครับหรือเรียกว่า short circuit นั่นเอง ที่ชาวบ้านเรียกทั่วไปว่าไฟช้อตนั่นเอง นะครับเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันแรกผมก็ เชื่อมโยงสายตัวนำก่อน นะครับ ผมก็จะทำการลากสายตัวนำอีกหนึ่งเส้นพาดผ่าน นะครับ ไปต่อนะครับก็คือ เส้นตัวนำตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวต่อ นะครับระหว่างตำแหน่งของด้านเข้า ของแรงจ่ายไฟฟ้า กับด้านออกของแรงจ่ายไฟฟ้านั่นเอง นะครับ มีผลก็คือว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายนี้ นะครับ จะไม่สามารถไหลไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าได้นะครับหรือว่าหลอดไฟหลอดนี้ได้ทำไมเอ่ยเหตุผลที่ว่า เพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจะเลือกไหล นะครับ ในส่วนของ ตัวนำไฟฟ้าเนี่ยที่มีค่าความต้านทานเนี่ยต่ำที่สุดนั่นเอง นะครับว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันระหว่าง ค่าความต้านทาน นะครับของเส้นลวดตัวนำตัวนี้กับหลอดไฟตัวนี้เส้นลวดตัวนำตัวนี้จะมีค่าความต้านทานที่ต่ำนั่นเอง นะครับส่วนค่าความต้านทานของหลอดไฟตัวนี้จะมีค่าที่สูงกว่านั่นเอง นะครับตัวนี้ ค่าความต้านทานก็คือจะเป็นค่าที่เรียกว่าต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านั่นเองค่าที่ทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยสามารถไหลผ่านได้ยากนั่นเอง นะครับ ก็จะมีลักษณะ นะครับที่ว่าถ้าเกิดต้นทานไหนที่มีค่าทานต่ำสุดก็คือค่าทานที่อยู่ที่0โอห์ม0โอห์มก็คือจะมีพูดง่ายคือก็จะไม่มี ค่าความทานของกระแสไฟฟ้าเลยทำให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถไหลผ่านได้ง่ายที่สุดกระแสไฟฟ้าก็จะสามารถเลือกไหลผ่านนะครับความทานที่มีสภาวะที่เป็น ค่า0โอห์มนั่นเองนะครับตรงนี้อันนี้เราลองจำลองการทำงานดูนะครับตรงนี้ ก็ลองกด simulate ดู นะครับพอต่อเข้าไปตรงนี้ นะครับกระแสไฟก็ไม่สามารถอะไรครับ ไหลผ่านได้ นะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ กระแสไฟก็ไหลผ่านได้ปกติ นะครับแต่ก็จะไหลผ่านจากแรงจ่ายเข้าเส้นลวดตัวนำ นะครับกลับเข้าแรงจ่ายแทน นะครับแต่ไม่สามารถไหลผ่านไปที่อะไรครับตำแหน่งของหลอดไฟได้ นะครับเพราะกระแสไฟ นะครับทั้งหมดจะไหลผ่านเส้นลวดตัวนำกลับเข้าสู่แรงจ่ายเลย นะครับตรงนี้มีผลก็คือหลอดไฟไม่สามารถ ที่จะติดสว่างได้นั่นเอง นะครับ ถ้าเกิดผมลองนะครับ เอาเส้นตัวนำตัวนี้ออกไป ให้ลอง simulate ดูนะครับ หลอดไฟติดสว่างเหมือนเดิม นะครับถ้าเกิดผมเอา นะครับเส้นลวดตัวนำมาต่อไป นะครับกระแสไฟก็ไม่สามารถอะไรครับไหลผ่านได้ นะครับตรงนี้ นะครับแต่สภาวะนี้นะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น นะครับมีผลก็คือว่า มันก็จะทำให้ นะครับ เกิดการลัดวงจรที่แหล่งจ่ายไฟฟ้าได้ทำให้วงจรไฟฟ้านี้เสียหายนะครับเดี๋ยวเราลองดูก็ได้ฮะเดี๋ยวเราจะลอง ใส่ อุปกรณ์บางตัวเข้าไปก็คือตัวฟิวส์มันเองนะครับฟิวส์ ผมลองใส่ฟิวส์เข้าไปดูนะครับตรงนี้ ผลดูสิครับว่าเป็นยังไงเอ่ยลองจำลองการทำงานดูครับ เห็นไหมครับพอทิ้งเวลาไว้สักพักหนึ่งไปฮะ ฟิวส์ตัวนี้จะขาดนั่นเอง นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์ป้องกันขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราถ้าเกิดเรามีแต่ตัวนำไฟฟ้าอย่างเดียว นะไปกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวนำที่ลักษณะที่เกิดการลัดวงจรขึ้นมาก็จะเกิดความร้อนขึ้นมา จนเกิดการลุกไหม้ได้นั่นเองนะครับจึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่เกิดสภาวะเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับตรงนี้ นะครับเราปิดการ simulate ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลอง ใส่สวิตช์เข้าไปดู นะครับดูซิว่า ผลของวงจรไฟฟ้าเป็นอย่างไร นะครับ นะครับถ้าเกิดเราใส่สวิตช์ตัวนี้เข้าไป นะครับแล้วลองกด Simulate ดู นะครับก็จะเกิดคุณสมบัติหนึ่งขึ้นมานะครับถ้าเกิดสวิตช์ตัวนี้มันเกิดการจากออกขึ้นมานะครับก็จะสามารถเป็นอะไรครับ จะเรียกว่าเป็นคุณลักษณะที่เป็นลักษณะของวงจรเปิดก็ได้ นะครับเพราะจะตรงคุณสมบัติที่ว่า กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแหล่งจ่ายตัวนี้ นะครับไหลออกไป นะครับแต่ไม่สามารถไหลเข้าไปที่หลอดไฟได้ นะครับและกระแสไฟที่ไหลออกจากหลอดไฟตรงนี้ไม่สามารถไหลกลับเข้าไปที่แหล่งจ่ายได้ นะครับทำให้เกิดการไม่ครบวงจรขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นสภาวะที่เรียกว่าสภาวะของวงจรเปิดนั่นเอง นะครับแต่ถ้าเกิดเรานะครับทำการกดสวิตช์เข้าไป นะครับผลก็คือ กระแสไฟสามารถไหลผ่านสวิตช์ นะครับออกจากสวิตช์ ผ่านเข้ามาที่หลอดไฟ ออกจากหลอดไฟตรงนี้ นะครับผ่านกลับเข้าสู่แหล่งจ่ายได้ นะครับเกิดการครบวงจรขึ้นมานะครับกระแสไฟไหลครบวงจรขึ้นมา ทำให้หลอดไฟตัวนี้ติดสว่างได้นะครับ แปลว่าเมื่อเรากดสวิตช์นะครับเปิด สวิตช์ตรงนี้ ก็จะเกิดสภาวะที่เรียกว่าลักษณะสภาวะของวงจรปิดนั่นเอง นะครับก็คือกระแสไฟสามารถไหลได้ครบวงจร นะครับทำให้หลอดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆสามารถทำงานได้ ถ้าเป็นหลอดไฟก็สามารถติดสว่างขึ้นมาได้นั่นเอง นะครับ ถ้าเราปิดสวิตช์ไปนะครับสวิตช์จากออกตรงนี้ก็จะกลายเป็นที่เรียกว่าเป็น ลักษณะของวงจรเปิดนั่นเองนะครับตรงนี้ นะครับงั้นคลิปนี้นะครับเราก็ จะคุยในเรื่องของนะครับลักษณะของวงจรไฟฟ้า ที่มี3ลักษณะของวงจรนั่นเองก็คือลักษณะของวงจรเปิด นะครับ หรือ open circuit นะครับวงจรปิดหรือว่า close circuit นะครับหรือว่าวงจรลัดนะครับหรือสภาวะการลัดวงจร นะครับหรือที่เรียกกันว่า short circuit นะครับหรือถ้าเกิดชาวบ้านที่ทั่วไปจะเรียกว่าไฟฟ้าช็อตนั่นเอง นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ